สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับ แฟนๆเพจผลบอลทุกท่านครับ ปีใหม่นี้น้าแมวก็ขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขกายสบายใจ
รักสิ่งใดชอบสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
ขอให้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของคุณครอบครัวและคนที่คุณรัก สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
ถูกหวยรวยหุ้นนะครับ แล้วก็ไม่ว้าวุ่นกับการลุ้นผลบอลนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ทีมที่ทุกท่านเชียร์ขอให้เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ด้วยครับ
แล้วเราจะเติบโตมีความสุขไปด้วยกันอย่าลืมติดตามผลงานดีๆของพวกเรานะครับ
รวมไปถึงทีมงานผลบอลหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดีอย่างนี้ต่อไป
ฝากเพจผลบอลเอาไว้ด้วย แล้วปีหน้าฟ้าใหม่จะมีอะไรดีๆ มาให้ทุกท่านได้ติดตามกัน
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ